ทำไมแม่พูดไม่ฟังปอเช่หลายครั้งแล้วนะฉี่อะ ทำไมต้องฉี่ในครัวด้วยฮะตีดีไหม ฮะแม่ตีดีไหม เอาไม้มาตีนะ โอ้โหไม่มีกลัวเลย ตีหลายครั้งก็ไม่ไม่ต้องมาง่วงนอน ดุว่าทีไรตาจะปิดทุกที เนี่ยเนี่ยแม่ตีดีไหมเนี่ยฮะตีดีไหมเนี่ยฮะ ฮะตีดีไหม โอ้โห แม่เบื่อแล้วเนี่ยแม่เบื่อปอเช่ไปอยู่วัดไหม ไปไหมอยู่วัดอะ ไป ไปใช่ไหม ไปไหมอยู่วัดอะ ไปเป็นหมาวัดเลย ไม่อยากเลี้ยงแล้วเนี่ย ตีดีไหมเนี่ยหืม เอาไม้ตีดีไหม ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับยังไง ขอโทษครับ นั่งเข้ามุมเลยนะสิบนาที ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด เข้ามุมเลยนะ อ่ะไม่นั่งเข้ามุมเลย เข้ามุมเดี๋ยวนี้เลยอย่าง ลุกเข้ามุม อย่าอย่าอย่าลุกไปไหนนะอย่าลุกไปไหนนะ